สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูหมูทอดงามาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะ งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ เนื้อหมู 250 กรัม ให้คุณนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วให้คุณนำเนื้อหมูใส่ถ้วย ใส่เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชาตามลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมู 1 ช้อนชา ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ใส่กระเทียมป่นครึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยป่นเศษ1/3ช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนชา ใส่แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำ 3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ช้อนคนๆส่วนผสมให้เข้ากันและให้คุณพักหมูไว้นานประมาณ 15 นาทีค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป 1 ถ้วยตวงครึ่งค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำหมูที่หมักไว้ใส่ลงไปในกระทะ และให้คุณทอดหมูให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ณ ตอนนี้หมูทอดงาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักหมูทอดงาวางบนกระดาษทิชชู่เพื่อซับน้ำมัน และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ